วันนี้เราก็มาทบทวนการลงพื้นที่ของคณะคุณครูและก็ผู้บริหารโรงเรียนบ้านตระมิตรภาพที่ 172 นะครับ
Heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though
ช่วงนี้ก็น้องๆเขาได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะครับ ก็เลยจัดเวลามาเยี่ยมเยียนสักหน่อยนะครับ ดูสภาพความเป็นอยู่นะครับ นี่คือบ้านหลังสุดท้ายแล้วนะครับ บรรยากาศในวันนั้นก็เด็กๆก็ดีใจนะครับ ตื่นเต้นที่คุณครูมาเยี่ยมนะครับ
Come and collected. On that summer afternoon, you were shining like a gem in the sunlight.
ได้เวลาอาหารเที่ยงกันแล้วนะครับ ดูครับท่านผอ.ของเราอารมณ์ดีตลอดเลยนะครับ
I said, girl, you read my mind. Oh, yeah. Then came the rush of butterflies, trembling and building up from deep inside. Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like
ก็ได้เวลาหนุ่มๆนะครับอร่อยอร่อยกับอาหารนะครับ วันนี้อร่อยมากครับ
we'll be strong. I don't know for sure, all I know this feels
น้องๆนักศึกษาฝึกงานนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสลงพื้นที่เลยนะครับ
Yeah, it's amazing.
นี่ฮะคุณครูก็ทานข้าวกันอย่างอร่อยอร่อยนะครับ วันนี้ทุกคนนะครับ หลังจากที่ลงพื้นที่แล้วนะครับ ถึงตอนนี้ก็หายเหนื่อยกันเลยนะครับ กินข้าวอย่างมีความสุขเลยนะครับ
Go out sometime. You don't have to tell me twice.
ทานข้าวกันเสร็จเรียบร้อยก็จุดนี้ก็เป็นจุดสุดท้ายแล้วนะครับ
Butterfly,
มาเช็คอินที่ร้านกาแฟกันเลยนะครับ
not from deep
ก็เอาใจหนุ่มๆสาวๆกันหน่อยนะครับ
like love.
หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยจากการลงพื้นที่ ตอนนี้ก็ใช้เวลาพักผ่อนมาดื่มกาแฟกันนะครับ
Falling fast and my world's
ก่อนกลับบ้านนะครับ ก่อนกลับบ้านเราก็มาเช็คอินกันที่ร้านกาแฟกันก่อนนะครับ
Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know this love is blossoming between us in yellow and indigo. I'll hold it gently.
มุมนี้ก็เป็นมุมของหนุ่มๆนะครับ
It's taking over my body.
มุมนี้ก็เป็นของสาวๆนะครับ
Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong.
ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกคนทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Saifuddin Channel นะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ